นี่คือโกล๊ะเครื่อง เล่นมหรสพของปากยอ ที่เรามีลวดลาย มีความละเอียดนะ นี่คือของจริงนะของจริงที่เรา เอามาไว้ที่ศูนย์ปากยอ มุจิคี และก็อันนี้ เราให้ช่างเขาได้ปั้นนะ ฉันได้ปั้นเพื่อที่จะ มา ไปขึ้นไปประดิษฐานที่ซุ้มประตูเข้า ซุ้มปากยอของวัดห้วยบง นี่คือตัวจริง โกล๊ะ เราจะ เอาไปไว้นู่นนะบนสุด เวลาท่านจะเข้ามาจะเห็นสัญลักษณ์ของโกล๊ะซึ่งเป็นเครื่องดนตรีของปากยอ นี่ถ้า ใครอยากจะร่วมมีส่วน ในการ เอาโกล๊ะซึ่งเป็นตัวแทนของ ปากยอก็สามารถที่จะ ร่วม สมทบทุนได้ตามศรัทธานะ